ผมใส่ว่าติดตามแล้ว
ลอยแล้วไอ้ลอย
แล้ว
เจอ
จะติดตามตรงหัวดอกคุณ
ทานทานมีอยู่ไอ้ทานมีอยู่ยังเอาเกียร์ทานเลยก็ได้
<laughs>
ยอดวิวอัพแล้วบ่อัพแล้วบ่
นี่นี่นี่คือบรรยากาศการ บันทึกครบครบ ครบยอด ผู้ติดตามของบ่าวเล็กนะครับนี่
แม่ข้างสายเลย
ยอด ร้อยร้อยคน
ทราบที่บักหมีนบอกมันก็ครบร้อยเลย
เก้าสิบสองอยู่
เออ
ทราบ
ยอดครบยอดร้อยซับบรรยากาศโอ้ย
แล้วบอก
ตื่นเต้นขนาดนะครับอยู่เนี่ย
จะไปสอน คือรู้กันเนาะรู้ สิเอกไปเลย
เก้าสิบสองเลยเนาะ
โอ้ยตอนนี้เก้าสิบสองนะครับยอดกำลังขึ้นเรื่อยๆ
อ้าวก็อะไรก็ละ
เออยอดกำลังขึ้นเรื่อยๆตื่นเต้นขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยข้าก็ดูดเลขวะเนี่ยพี่น้อง
เก้าสิบสามแล้วเก้าสิบสามแล้วอ้า
อ้า ว
วเก้าสิบ
ข้าข้าก็ดูดเลขวะเนี่ย
เจ็ดเดี๋ยวนะบอกกูก็อยู่
บ่
เดี๋ยว
บ่เรียกว่าถ้าหอดร้อยซับ คนที่ตามนี่ บ่ได้เสียหมูมาขายนะ นี่
สาม
นี่มันล้วนล้วนขนาดนะครับเลย
เพื่อนผู้เฒ่าคนอะไรจักเทื่ออยู่
โอ้ว่า FC บ่าวเด็กอีเดียว
มีแต่ FC มีแต่ FC เออ
มี FC บ่าว
เอ้ย
ไปเลยดื้อ เอาหมูขอติดตามเดี๋ยวรอยนั้นวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่ง
โอ้มีแต่
โอ้ย FC ข้าขนาด ซอยกันสนับสนุนในฮอดร้อยซับ
เบิ่งเบิ่งเสียงแต่งกูเยอะเลย
เก้าสิบสาม
ลวงด้วยกันว่าอ่ะ
มีแต่ FC บ่าวเด็ก
เก้าสิบสามเลย
FC บ่าวเด็กคืออะไรวะ
โอ้ย FC ขนาด ก้มหน้าก้มตาเสียกันตัวนะ
เดี๋ยว อีกสองสี่ไอ้
ลอยขึ้นเลย
เก้าสิบสามนี่ได้ เปลี่ยนอีกบัญชีหนึ่งเพื่อน
FC บ่าวเด็กคืออะไรวะ
เออ FC ว่าตั้งหน้าตั้งตาขนาดว่าเป็นแอดมินพุ่นเลย
หมู่หลายบ่
เออ
เออกูต้องเห็นติดตาม กูคนเดียวสามบัญชีได้
โอ้โหดเกิน
เออมึงก็ยังสามบัญชีดีดีกว่า
หมูกระหมูกระทุกคนเนี่ยได้จับ
ไอ้ทุกลุงติดตามหรือเปล่า
แ
แชทเบ่งก็เศร้า
เพิ่งติดตามหรือเปล่า
เอาว่าไว้เนี่ยบาดเจ็บเนี่ยสีแดงขึ้นไปเรื่อยเนี่ยผู้ที่ตาม
อ่ะ
แดงกินหมูครับแดง
ถามว่าเนี่ย เขาบอกว่าโอเคโอเคเวิร์ดประมาณเกือบสิบ
สมัยเยอะมันสี่เนาะ
เกือบ
น่ะ
ขึ้นคุณบ่
เอา
กูกิ
เรื่องเปล่าคนตามได้หมูขั้วยากก็ได้หมู
แจกหมดแล้ว
ไปสอดแจกหมู
มึงบ่ได้กินกูจะมาขัง
เกือบสิบ
มึงจะได้เลยกิน
เรื่องข่าว
ติดตามบ่ได้กินอยู่ได้เพื่อน
ผู้ที่ตาม
เกือบสิบผู้ติดตามบ่ได้กินอยู่
ผมก็ติดตามส่ง
ก็หาสองหัวผอมจาก
เบาเลยเอ้ยมึงเบาเปล่า
บอกบอกคนติดตามแบบเขาบอกโอเค
บอกเบาเลยคือเบาเท้าเนี่ย
เกือบสิบ
เอาเอาเอา รุ่นรุ่นช่วยกัน สิฮอดบ่
โอเคโอเคว่าคน
สิฮอดบ่
ดูดวนได้เจ็ดคน
คิดจะได้อะไร
เจ็ดคนแน่แหละ
เก้าสิบสี่บ่นี่เก้าสิบสามอยู่ได้นี่
โทษบอกไปก็มันเลี้ยงประกาศ
ต้องการเรียกเพื่อน
อีกเจ็ดคนอีกเจ็ดคน
ขึ้นว่าขึ้นว่าขึ้นว่า
เพื่อนเดียวอยู่เนาะ
บัวมันเจ็ด
เอาเอาใจ
กดหัน
เอาใจสู้ๆช่วยกัน
มึงอยาก
ชื่อไปเลยชื่อยังก่อน
บอกนี่ว่า
ป้าไปว่าเลยยังบ่รู้จักเสื้อน่ะอยู่ ยังยังบ่รู้จักซื้อซองอยู่
กลางอยู่กันมึงบอกเลย
อะไรก็ได้
เออ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น มันบ่แม่นชื่อ
มี มีแต่คนจังๆ เออ
เก้าสิบสี่แล้วไอ้เก้าสิบสี่แล้ว อ้าวเก้าสิบสี่แล้ว ย่างกี่โค้กย่างกี่โค้ก ย่างกี่โค้กไอ้ย่างกี่โค้ก
ไอ้ด้วนด้วนด้วนให้เราย่างอีโคกก่อนสั่น
ผมก่อนเดี๋ยวเขากำลังถามหมูเขาอยู่
อีโค้กไอ้อีโค้กคน
ไปตื่นหรือเปล่าเนี่ยบอก
อีโค้กคนไอ้อีโค้กคนเลย
ว่ามีตะมูเขาไปติดตามนี่บางทีก็ไปติดตามเลย
บอกมัน
เข้าเดียวซีนซีเลย
บอกมันตื่น
เอ้าเก้าสิบหกเก้าสิบสี่ได้เก้าสิบสี่แล้ว อีกหกคนอีกหกคนครับผม
เขาบอกว่า
อีหยังกว่า
เล็กไทยบ้านอะไรก็ได้
มันก็หมูจักซื้อสอง
ยังอยู่จ้ะ
บอกไปติดตามยกไปตั้ง
มวยมันการที่เจ็ดเลยบอกว่าประกอบมันติดตามมาเนี่ยนี่มันเขาเบิ่งมาเนี่ย
เขาเบิ่งเขาบ่ติดตามคือเก่าตัว
นี่นี่มันเขาเบิ่งนี่มันแก็บอยู่นี่
กาจีกาจีอยู่
กาจี
โอ้ยบ่ดิ่งก็ส่งไปเขาบ่ได้ตัว
มึงกูเสียให้มึงสั่น
นี่ว่าต้องตามผลงาน
กูเสียให้มึง
บ่มีจะได้ยินแต่หนังมัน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 
มันเข้าบ่ได้
กูเสียดิให้มึง
ไปต้องแก้ไปเขาว่าเขาเข้าบ่ได้เพิ่นเลย
เออ
จบแล้ว
เขาไล่นอกเป็นนั่งที่เขาไป
จบแล้วบอก
มึงก็เสียต่อกูไป
นี่เขาว่ามันเข้าบ่ได้นี่
ผู้ FC บ่เด็ก
นี่ดูพี่
อ้าวกูกับตอบว่าโอเค
มันเข้าบ่ได้
เอ้ย FC FC ขนาดนั้น
อีกสี่คนจำเลย
ว่าแย่ก็ว่าได้
เออที่พกแล้ว
เสียเสียว่ามันอีหยังเลย
โอ้ยสาใจเหรอ
จะได้นี่
อ้าวเก้าสิบเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วอีกสาม
แปดแล้วเก้าแปดแล้วเก้าแปดแล้ว
อีกสองคนอีกสองคน
เออ
อีกสองคนเลย
หมูหมูหมูใส่หมู
ยอดวิว
คนส่งยาวมาก
เอาเอา
อีกสองคนเลยอีกสองคนเลย
ครับมือหนามากมือไม่มากเดียวอีกสองร้อยซับมือจะมาหมูขา
ไอ้เส้นไฟ
ก็แปดอันนี้เนาะ
เตรียม
อีกสองเส้นไฟเอาอีกสองเส้นไฟ
เส้นไฟ
โอ้เอามันเกินน่ะแน่
เขายุบเก่าเลย
เดียวอีกคนเดียว
มามาเร็วมาเร็วมาเร็วเขาส่งมาเร็ว
ลอยว่าลอยว่าเดี๋ยวลอยว่าลอยว่า
ไอ้
วันนึงมันขึ้นเก้าสิบเก้าเลย
เอ้าเขายกเลิกนี่นั่น
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เดี๋ยวคนเดียวโอ้ยหมูว่าคุยผ่านทั่วเลย
มันมีผู้ยกเลิกผู้ติดตามไปว่ะ
อ้าวมันมีคนยกเลิก
บ่มันคนยกเลิกมันย่างเก้าสิบแปด
บอกมันเผาได้เพราะว่ามันกดเขาได้เมื่อไหร่มัน
เขายกเลิกวะ
มันมีคนยกเลิกคือไปติดตามหรือไปยกเลิก
วันหนึ่งมันกดเก้าสิบเก้ามีคนยกเลิกผู้หนึ่งย่างเก้าสิบแปดมีคนยกเลิกอ่ะ
มีคนยกเลิกอีก
เหลือคนเดียว
บัวมันย่างสองคนในวันนี้
ปากแห้งปากแห้ง
เนาะมีคนยกเลิกคนหนึ่งขึ้นเก้าสิบเก้าล่ะ
บ่อยาก
ไอ้ยกเลิกว่ะ
ยังยังสองคนเท่านั้น
บ่อยากบ่อยากบ่อยาก
เขาเฮ็ดมาโดนๆเนาะ
บางหนึ่งขาดอยู่ผู้เดียวเลยมีคนยกเลิก
มันเดือเก่าที่แปดได้เลย
มื้อนี้ก็ติ้มลอยเทียบละดีดีดี
ไว้แล้วก็จะใส่บอกนู่นเห็นเรากดเลยนะ
ไอ้สิหัวใส่มันมา
บอมันเต็มแถบ
เก้าสิบเก้านะเก้าสิบเก้าขาดอีกผู้หนึ่งขาดอีกผู้หนึ่ง
บอบอกกู
เพิ่มอีกบัญชีหนึ่งกูไปกดติดตามโหลดเพื่อน
จะไหนไป
เออ เพิ่ม Google อีกบัญชีหนึ่งไป
มามามา
เออ
เต็มเลยป่ะ
เออเอ็งซีเดี๋ยวนั่งงงเนี่ยเนี่ย
เต็มเลยป่ะนี่เต็มร้อยเลย
เพิ่มบัญชี Google อีกบัญชีหนึ่งไป
นี่อยู่ผู้เดียวเอ้า นั่นผมใส่
ปล่อยแล้วไอ้
เจอเอียตอนแรกก็เนี่ยตอนแรกก็เนี่ย
ไอ้ร้อยเดียวดิเบิ่งไอ้เบิ่ง
ใช่ใช่
ไอ้ร้อยคนร้อยคนครับผม
เดี๋ยวกดกดกดก่อนกดก่อน
ร้อยคน
ร้อยแล้ว
เดี๋ยวไอ้
เอ้าบาทเลยเจ้า
ร้อยคนแล้วไอ้ร้อยคนแล้วครับนี่พุทธิตะ
ร้อยแล้ว
ไอ้นี่เอาเอาเครื่องก็ได้
หลักฐานเลย
กล้องอยู่คือว่าซาได้
เนาก็ส่งใหม่เนาก็ติดตามเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ร้อยคน
ไอ้กล่องมันมาถือกันได้ไหมฮะ
มีพ่องามเลย
ร้อยคน
โอ้ย
โอ้ยร้อยคนนะครับร้อยคนแล้ว
กล่องเล็กเนี่ยบาทอะไรก็ได้ร้อยคนแล้วครับเนี่ย
สลองครับสลองสวัสดีครับ
อ่า ร้อยแล้ว
ว่าบรรยากาศ FC ดีใจขนาด
ร้อยคนนะครับร้อยคนแล้ว